มาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นุ่นอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะคะ อุบลราชธานี วันนี้มารำบวงสรวงแต่เช้าเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพพี่เปิ้ลนนสวยด้วยนะคะ ให้น้องนุ่นนะคะ มาอ่ารำบวงสรวงให้ตามสัจจาวาจาค่ะพี่น้อง จ้าอี นางรำตัวน้อยหนูได้อะไรคะ แม่สวยไหม
สวย
สวยมากไหม สวยมากไหม
เห็น เห็น
ดูดูปูเรียกนั่นเอิ่นปูหนาวเอิ่นปูไปเบิ้งปูปูนู่นไปทูจ้าเร็วไปทูจ้าปูเร็ว
เห็น
ทูจ้าทำไง มาเร็วมามา
เห็นปูยังกับ หมูบลงเลยเนี่ย
เอ๊ะ หน้าตา หน้าตา
แบบ กอดแล้วก็หมูบหัวลงเลยเด้แบบว่านะ
อืม เอ๊ะ ปู อย่ายะโอ้ย ย่านปูสบ
ว่านี่จังซี่ล่ะหมูบลงจังซี่ล่ะ
หลีปูบ่หนู ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะมันหมบลง โอ้ย
อืม
เอ้ย คือหัวจักย่าน
ที่ตีนอนรับก็เป็นเด้
ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะเบิ่งเบิ่ง ปุ่นอ่ะ เออเออเออ เออ เออ มีการเสียงตาเบิ่งอีก ปุ่นอ่ะมันเสียงตาเบิ่งว่าได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยไปหาปู่เร็วไปไหม
ไปไปไหม
ไปไหม
มันบอกกอดข้อเนี่ยเลยเด้
ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะ
มันกอดข้อเนี่ยเลยเด้
โอ้ยวันนี้นะคะทุกคนค่ะที่วัดพระธาตุหนองบัวอุบลราชธานีค่ะ พี่น้องมาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะ บวงสรวงเช้านี้นะจ๊ะ คือหมอบดีแท้เนาะ คือหมอบดีแท้หนู ไว้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ หนูได้ขนมเหรอคะ อร่อยไหม เออ
ขนมเขาเจ้าเอาให้
วันนี้ใครจะรำรำไหม
ลำ
รำ ไหนไหนฟ้อนฟ้อนให้ดูก่อน อ่ะฟ้อนฟ้อน อ่ะเดี๋ยวปล่อยก่อน เอ็นขนมดีกว่าสิ่งอื่นใด อ่ะฟ้อนฟ้อนเร็วฟ้อน อ่ะฟ้อนฟ้อนแลกขนมเร็วทำไง อ่ะจีบมือ จีบมือนี่อ่ะฟ้อนเร็วฟ้อน เอ้ยนางรำตัวน้อย อ่ะทุจ้าก่อน จ้าทุจ้าปู่ปู่นะคะ เอาเอาอะไรอ่ะ
ก็สิไปพุ่นได้บัดนี้
อ่ะจีบมือด้วย จีบมือด้วย จีบมือสวยๆ
เอาไปแล้ว โอ้ยบ่แม่นพรมจะไปรำอยู่พรม
เออเราไปรำอยู่พรม <laughs> ผมไปรำอยู่ในพรมได้เยอะเนี่ย
พู้น พู้น
สวยจังเลย เอาฟอนฟอน ฟอนอ่ะฟอนอ่ะ ลำก้อนโมละ เหลือบตา บอกบวงสรวงสองหมื่นแล้วเมื่อเราได้พิมพ์
โอ๊ย
ไม่หยอดตามเลย เอาหมูล่ำแล้วแล้วจะขอยังบ่ทันแล้วอยู่บาดนี่
ยังบ่ลง
พูดน่ะพูดน่ะโอ้บ่ทันลงอยู่ หนักหน่อย หนักหน่อยยังยังห่าว ขนาดจมบ่ง่วงเด้อนี่
เออ
โอ้โอ้ยสวยมากค่ะ
เออ
โอ้
อันนี้ด้านอันนี้ด้าน
ย น่ะน่ะเอาติ๊บนะเอาตั้ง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  เอาขึ้นเรียนหนีเงินนั่นเอาตั้งเอาตั้งทูจ้าก่อนจ้าก่อนทูจ้าด้วย
โอ้ยไม่จ้าเลย
เอา ทูจ้าก่อนไปทูจ้าก่อนเร็วไปทูจ้าน่ะทูทูจ้าป้าเปิ้ลก่อน
เธอจ้าก่อน
จ้าก่อน
จ้า
จ้าโอเค อุ้ยหนูได้ตังค์เหรอคะเก็บแล้วเก็บเก็บเก็บใส่เป๋าเร็วนี่นี่เก็บเก็บ เก็บเก็บเออ เออเก็บเก็บ
เจ้านี่มันบ่ธรรมดาดิเจ้า
โอ้ยได้เงินละฟอดอีกวันนี้เอา
เอาเอาไปอีก
ไปละบ้าน <laughs> มาจูใจมันต้องมีออร่ามันต้องไปมันต้องไปยืนยืนประล่ำพิธีพูดพูดไปละพูด ไปละ
นี่ห่อนแดด
พูดพูด
ได้ค่าตัวละไป
ได้ค่าตัวเราไปล่ำก่อนบัดนี้ <laughs>
โอ้ยไม่ใหญ่เฒ่า
เออวันนี้ เอาเอา ปาดปาดต้องไปล่ำอยู่ทั้งหน้าพ่อม
ลำลำ
โอ้ย หาหยังบัดนี้ เอา
เอ้ยมึงเจ้าบ่ไปจุดธูปขอพร
หาจุดศูนย์กลาง พูดนะพูดนะ โอ้ยได้เงินเราไปฟ้อนแม่คือแจกมาได้ค่าตัว อ๋อแล้วเราบอกมาบัดนี้มันห่อนมาโอ้ได้ค่าตัวไปล่ำไปล่ำข้าวหนึ่งแล้วก็ลบมา เอามาค่ะมาค่ะอุ้ยเก่งมากลูกเก่งมากอุ้ยดีใจเหรอลูกดีใจอู้หนูได้ตังค์เหรอคะ ดีใจไหม ดีใจโอเค นี่เอาเอาใส่เป๋านี่ใส่เป๋านี่ นี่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 ไม่ใช่นี่นี่เอาใส่นี่นี่ อ่าเออเก่งจังเลยโอ้โอเคโอเคเก็บดีๆนะคะ โอเค
อ่าสิไปใส่อีกมันแดดเดี๋ยวพ่อก็ให้
เอาไปอีกแล้วบ้านี้
พ่อแห้งให้อยู่ว่ามันแดด มันแดด มันแดด
ตอนนี้รำเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่คือทีมงานท่านเจ้าภาพนะคะ
หมูเขาล่ำเสียจังสิมาล่ำบัดนี้ค่ะ
อืม รำเสร็จแล้วเพียงพินก็รำพร้อมมือนี่ อืม
โอ้ยจะมันเอาออกมาอ่างดู ไหนเลขอะไร ไหนย่าดูสิ
พี่น้องในบุญน้ำกันหลายๆด้วยค่ะ